สวัสดีครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะฮะ ในโหมด Magic Chess เหมือนเดิมนะครับผม แน่นอนครับในคลิปที่แล้วที่เราได้สอนเล่นทำคลิปสอนวิธีเล่นตัว Tharz ไปนะครับ แล้วก็ได้กล่าวกันไว้แล้วว่าจะมาเล่นบัสให้ดูอีกทีนะครับผม skill ของบัสส่วนใหญ่จะเป็น skill เกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกอำนวยความสะดวกในการเล่นนะฮะถ้าถามว่าเป็นฮีโร่ที่ มีประโยชน์ไหมแล้วก็อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเอฟเฟกต์ damage นะครับผม อันนี้จะเป็นการเสก เสกฮีโร่มานะครับ แล้วก็บาง skill ก็จะเป็นการ refresh ร้านค้าเฉยๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill ของเขาก่อนเลยนะครับ skill แรกนะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะโชคสำหรับผู้อ่อนแอนะครับผม หากความเสียหายที่ได้รับน้อยกว่า สิบสี่ แต้มนะ ในรอบถัดไปคุณจะได้รับโอกาส refresh ร้านค้า สอง ครั้งนะครับผม แล้วก็หากคุณได้รับความเสียหายมากกว่า สิบสี่ แต้ม ในรอบถัดไปจะได้โอกาส refresh ร้านค้า สี่ ครั้งนะฮะ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ติดตัวนะครับ ก็คือจะใช้ได้ทุกรอบนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ skill ที่มีประโยชน์มากๆเหมือนกันนะ ไปที่ skill ที่สองครับผม อันนี้เป็น skill ติดตัวนะครับ ก็คือเป็น skill กดใช้นะครับผม ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ขาดเท่านั้นเอง ชื่อ skill มันแปลกๆไว้ลดจำนวนทองที่ใช้ในการ refresh ร้านค้าของแต่ละรอบหนึ่งทองนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ชั้นประชันทองที่ได้ refresh สองครั้งนะในแต่ละรอบจะลดลงหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นแค่ช่วยในการช่วยในการ refresh ร้านค้า ให้มันราคาร้านค้าเนี่ยมันจะ refresh แค่หนึ่งทองนะครับผม แต่มันจะใช้ได้เฉพาะตอนที่เรากดใช้นะครับ อันนี้เป็น skill กดใช้นะ ส่วน skill เงินคล่องนะครับผมใช้ได้หลังรอบที่แปดนะการจัดวางรอบที่สี่หลังจากกรอบ creep นะครับ ก็คือต้องรอไปถึง phase ที่แปดนะของการเล่นถึงจะกดใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมี cooldown นะ cooldown สิบเจ็ด รอบเลยนะ skill นี้ แต่ว่าสิ่งที่แลกมาก็คือตอนที่เรากดไปแล้วเนี่ย เราจะได้ฮีโร่ขึ้นมาในร้านค้าเป็นฮีโร่ห้าบาททุกตัวนะครับ จะเต็มร้านค้าเลยนะ แต่เราจะกด refresh ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเรากดกดใช้ไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาให้ซื้อครั้งเดียว พอเรากด refresh ก็จะหายไปนะฮะ ถามว่า skill ที่มีประโยชน์แล้วก็น่าจะเป็น skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งกับ skill สามนี่น่าจะ มีประโยชน์มากกว่า skill อันที่สองอยู่นะฮะ ถ้าให้ผมเลือกใช้เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น skill สามในคลิปคลิปนี้เราจะใช้ skill สามนะครับผมเพื่อไม่ไม่เป็นการรอช้า รู้สึกว่าแต่ละคลิปนี้จะพูดกันเยอะเหลือเกิน เล่นนิดเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามไม่ตัดนะครับ จะพยายามไม่ตัดมากนะฮะ เพราะว่าคลิปที่เราเล่น Tharz เราตัดออกไปเยอะเกินนะครับ คนหาว่าเราไปเล่นกับบอทซะงั้น จริง ๆ มันไม่มีโหมดเล่นกับบอทนะครับ แต่ผมก็ไปย้อนดูคลิปมาแล้วแหละ คลิปนั้นที่คนบอกว่ามันเหมือนบอท ผมก็ไปดูมาแล้วนะ แต่มันเหมือนบอทจริงๆว่ะ แต่ที่ผมกดมานั้นมัน rank มัน rank ตำนานหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันมีบอทมาได้ไงเยอะแยะ นั่นกลายเป็นตราบาปของช่องผมไปเลยเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นบอท ถ้ารู้เป็นบอทผมก็ไม่เอาไปลงนะแต่มีคนดูเราสังเกตเห็นนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้พยายามจะไม่ตัดเยอะนะครับ เพราะบางคนที่เขาหัดเล่นเขาก็เขาก็ดูเป็น step step ไปเลยว่าตรงนี้ไปยังไงมายังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้ผู้ชมมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ได้ได้ผู้เล่นมาเรียบร้อย ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้จะเป็นบอทหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่ง re-rank มานะครับ มาเล่นแมตช์ที่แมตช์แรกของ rank อีลี season ใหม่กันมาเลย โอเคครับผม <coughs> เลือกตัวอะไรก็ได้นะครับ อืมคงจะไม่มีบอทหรือมั้งเนาะ ขายไปฮะ ขอเก็บคาจาเอาไว้ คาจานี่เป็นตัวที่ผมใช้แทบทุกรอบอยู่แล้วนะครับ สเต็ปการเล่นเหมือนเดิมนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย อันนี้น่าจะไม่ใช่บอทแล้วนะ ดูจากชื่อผู้เล่นก็ไม่น่าจะใช่บอทละ spell นะครับ spell นี้เลือกเป็น flicker นะครับผม เอาให้คาจาไป ตอนนี้ใน map เรายังไม่เต็มนะครับ เราต้องมีตัว support ตัวหนึ่งนะฮะ ขอเอาเวลไปไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค รอบนี้ชนะได้อยู่นะครับ ถ้าตีกันนานขนาดนี้น่าจะไม่ใช่บอทแล้วล่ะ สบายใจได้ ผมเนี่ยสบายใจได้แล้ว โอเคครับผมสำหรับตรงนี้นะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ตรงนี้ก็คือเฟสที่สองนะครับ เป็นเฟสที่สามในการเล่นนะฮะ ถ้าหากว่าคุณอยากได้คริสตัลเวทมนต์ของใครนะครับ ให้คุณเหลือ ให้คุณเหลือคุมพลังของคุมพลังนั้นไว้นะครับ อันนี้ผมอยากได้คริสตัลเวทมนต์ของนักเล่นแร่แปรธาตุนะ ผมจะเอาแค่นักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ มาไว้ตรงกระดานนะฮะ อันนี้คือจะได้นะ จะได้คริสตัลเวทมนต์ของนักเล่นแร่แปรธาตุมาชัวร์ๆเลยนะครับ ก็ขึ้นกับคุณนะครับว่าคุณอยากได้คริสตัลเวทมนต์ของใครนะ อันนี้ผมอยากได้ของนักเล่นแร่แปรธาตุผมก็เลยเอา นักเล่นแร่แปรธาตุมาวางซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคุณอยากได้คุมพลังอื่น คุณก็เอาคุมพลังอื่นมาวางนะฮะ ในเฟสที่สามของการเล่นนะฮะ อันนี้บอกไว้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือจะขึ้นมาให้แบบชัวร์ๆเลยนะครับ มีทั้งคริสตัลเวทมนต์ของสำนักลึกลับนะครับ ที่เป็นของคาจา แล้วก็อันนี้คริสตัลเวทมนต์ของ นักแร่แปรธาตุนะฮะ ไอตัวนี้น่าน่าจะเป็นบอทปะเนี่ยทำไมชื่อมันแปลกๆวะ ถ้าเจอบอทก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือมัน re-season มาใหม่นะ มันอยู่ในยังอยู่ epic อยู่เลยนะครับเนี่ย อันนี้เราชนะมาสามรอบติดแล้ว น่าจะได้เลือกคนท้ายๆ ไม่วะ มีคนเอา โอ้ ไอ้ Tharz มันเอาไทเกียวไปเลยฮะ ผมอยากได้ item นักเวทนะเหลือแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเอง โอ้ชิบหายแล้ว โอเค เอาอันนี้ก็ได้วะฟื้นคืนชีพ โอเคครับผม อัพเวลไปครับ ตอนนี้เลือดเราเยอะเกินนะ ไม่ไม่ดี เพราะว่าเราจะจะได้เลือก item เป็นคนท้ายๆ อันนี้ไม่ดีเลย คุมพลังเราตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ทำไมมันชนะง่ายจังวะ อันนี้ไม่ใช่บอทใช่ไหม เริ่มไม่มั่นใจแล้วเว้ย กรุณาเลือก rune นะครับผม เลือก rune ที่เป็นประโยชน์ refresh ไปก่อน เอาเฮ้ย ไม่มีเลยเว้ย โอเคครับ เอานี้ละกัน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะ เอาไปก่อน ไหนมีตัวอะไรให้ซื้อบ้าง ไม่มีเลย ไม่มีอันที่เกี่ยวกับขุมพลังเราเลยฮะ โอเคครับผมได้ item ที่เกี่ยวกับนักเวทมาสักที phase นี้จะเป็น phase ที่เราสามารถ กด skill ผู้บัญชาการได้แล้วนะครับ ก็คือเป็น phase ที่แปดนะฮะ พอกดได้ แล้วเราก็กดดิ จะรออะไรอ่ะ
The Oriental Warrior.
กดไปเลยครับผม วิ่งนี่ไงแล้ว ได้ตัวที่เราต้องการมานะครับ เอามาหมดเลยนะฮะ นี่ ขอซื้อไว้ให้หมด เฮ้ยมีไทเกียวด้วยว่ะ ทำไมมันเจ็บขนาดนี้วะ ยังสวย ไทเกียวไปดิ เอาก๊อตไปครับ เรียบร้อย โอ้ยังยังจัดไม่เสร็จเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวต้องไปจัดผู้บัญชาการใหม่เอ้ยไม่ใช่ต้องไปจัดตำแหน่งฮีโร่ใหม่นะเนี่ย อลูกาศน่าน่าจะไม่จำเป็นขอขายทิ้งได้ไหม สกิลผู้บัญชาการก็กดให้ดูไปแล้วนะครับก็มีแค่นั้นนะไม่มีอะไร cooldown อีกสิบเจ็ดรอบเลยนะครับเนี่ยมันมีขึ้นมาให้ดูอยู่ว่ามีสิบเจ็ดรอบนะ cooldown cooldown โคตรนานเหมือนกัน แต่คุ้มมากคุ้มนะครับผมคุ้มมากเพราะว่าไอ้ตัวห้าบาทบางตัวมันเกิดยากนะฮะ เรียบร้อยตัวนี้เราเป็นที่หนึ่งนะครับ ขุมพลังนักเล่นแร่แปรธาตุก็ครบที่เป็นที่เรียบร้อย จัดตำแหน่งใหม่ครับเทคเกียร์อยู่ตรงนี้นะ อ่าตรงนี้ก็ เอนเจล่าอยู่นี่แล้วกันครับ คาจาไว้ตรงนี้ครับคาจาให้คาจาฟิกเกอร์ไปอยู่แล้ว มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย โอเคมีไทเกียวนะครับมีคาจานะครับ เอนเจล่านะครับสองดาวโอ้โหผมจะได้บัวตัวสองดาว โอเคครับเปลี่ยนตัวได้ตัวหนึ่งนะเปลี่ยนได้ตัวหนึ่งแต่อย่าเพิ่ง ตอนนี้เราเจอกับเรมี่นะครับ ตอนนี้มันบอทปะเนี่ย เรมี่ตัวนี้หรือว่าจะเป็นบอทวะ โอเคครับเคลียร์ได้ ถ้าหากว่ามีบอทแทรกเข้ามาผมต้องขออภัยด้วยนะอันนี้มันมันสุ่มมาเองนะครับเราไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นกับบอทนะเนี่ย ก็กดแรงให้ดูไปแล้วนะฮะ โอเคครับได้ลัวอี้นะฮะเอ
Our victories will be limitless.
งเจล่านะครับผม เฟสนี้เป็นเฟสที่ต้องอัพเวลผู้บัญชาการงั้นอย่าเพิ่งซื้อเลยกัน ขายโอกาสทิ้งไปก่อนเลย น่าจะไม่ได้ใช้ละ ตอนนี้เราเอาวางได้อีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าคุมพลังมันเกินนะสังเกตคุมพลังมันเป็นเจ็ดแล้วอ่ะ มันยังวางได้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังขาดรูน็อกนะครับ เราจะต้องอัพเวลอีกเวลหนึ่งถึงจะมีรูน็อกโผล่มา เจอเลมี่อีกแล้วอ่ะ ยังไม่มีใครตายเลยว่ะน่าจะเป็นบอทเลยครับ น่าจะมีบอทแทรกอยู่ไอ้พวกตัวชื่อแปลกๆทุงแปลกๆเนี่ยน่าจะเป็นบอท จะได้เลือกไอเทมดีๆกับเขาไหมเนี่ย เอ้ยอยากได้รับความจุเว้ย เอาเอาอันนี้ก็ได้ปะ damage ครับ damage นักเวท เดี๋ยวเรียกเป็นคนท้ายๆมันสวยใช่ไหมเลย โอเคอัพเบลครับผม กระตัวตะกัดลงไปก่อนเลย คาจาฮะ ตอนนี้คุมพลังที่เราเปิดได้นะครับ อืม เอาไปเอิงเจล่าไปครับ คุมพลังเราเปิดได้ตอนนี้ต้องการอีกนะฮะต้องการอสูรนรกเพิ่มนะครับ ให้เป็นสี่ตัวอสูรนรกมีแค่สี่ตัวเท่านั้นเอง damage ตรงนี้เอาให้ก๊อตไปดิเออ ก๊อตเป็นตัวสร้าง damage ของเราอยู่แล้ว ไอหมอนี่ก็มีไทเกียวด้วยนะ อืมไอไทเกียวตายไปแล้ว มันมันชนะทุกรอบเลยมันจะเป็นไปได้หรอวะ อันนี้คือยังไม่ตายสักทีเลยนะยังยังไม่โดนโจมตีเลยเนี่ย อืมซื้อมาเลยครับ นี่รูนออกมาแล้วอืมขายแองเจล่าทิ้งได้แล้วฮะ แองเจล่าไม่จำเป็นละขายทิ้ง รูนออกไปครับผม refresh โอเคคาจามาครับซื้อไว้ refresh ไปอีก ได้หลัวอี้นะฮะหลัวอี้สอง ดาวโอ้โหอย่างแจ่ม
Loneliness never bothers me.
เจอไอ้นี่แล้วว่ะ ไอ้ตัวนี้น่าจะไม่ใช่บอทนะครับ ดูจากไฟที่ลุกท่วมแล้วนี่คือคนแน่นอน ขุมพลังของไอ้หมอนี่เป็นขุมพลังแชร์นะแชร์แชร์เลือดนะครับ ก็คือฮีโร่เขามันจะแชร์เลือดกันนะ
We are unity in diversity.
โอเคครับเพเรียบร้อย สบายแล้ว มีคนตายไปสองคนแล้วฮะ เราเจอตัวปัญหาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมขอเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ก็คือถือของคริสตัลเป็นหมดนะฮะ จะฟื้นฟูมานาสิบแต้มนะ เอาให้ไทเกียวไป กระโดดสกัดกลับมาก่อนเพื่อน ถึงเราจะชนะไอตัวข้างบนไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เรายังมีเลือดเยอะอยู่ครับอย่าเพิ่งรีบ โอเค damage เวทครับ damage เวทเอาให้ก๊อตไป นี้ก็เอาให้หลัวอี้ไป หลัวอี้ก็ได้ให้หลัวอี้เลย อันนี้ไทเกียเวลสองครับผม แต่ไม่เปิดคุมพลังนะมีแค่ไทเกียเฉยๆตอนนี้ผมหานี่อยู่อะฮามัสมันไม่โผล่ครับ โอ้ยเกือบตายแล้วครับอีกนิดเดียวคาจาจะตายแล้ว ยังพลิกกลับมาชนะได้อยู่แต่มันมันเฉียดฉิวเกินไปว่ะ ตรงนี้พลังเราเยอะสุดนะพลังเรามีแปดสิบเก้านะฮะ หมอโค้งน่าจะไม่จำเป็นเลยขายทิ้งดิ เหลือค่าตัวสกัดไว้แล้วกันนะฮะ เผื่อได้ใช้ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรให้ซื้อนะครับรอไปก่อน เจอใครวะเนี่ยเจอฮาร์เปอร์ว่ะ ที่ตัวนี้ก็เล่นสายเวทเหมือนกัน แต่ตัวนี้เรามีไทเกียวแท่งให้แล้วครับสบายใจ ดรอปยี่สิบสองแต้มไปดิ คูดาวยังอีกสิบวินาทีเลยนะถึงจะซื้อได้ มันไม่ใช่ cooldown สิบวิสิ cooldown สิบรอบ มีคนตายอีกแล้ว ตัวนี้เหลือสี่คนแล้วฮะ กดอัพเวลไปก่อนครับ จะได้วางฮีโร่ได้อีกหนึ่งตัว
No pain, no gain.
แต่ฮามัสไม่โผล่เลยนะอยากได้ฮามัสครับ มีใครเล่นฮามัสอยู่ปะเนี่ย มีหมอนี่เล่นฮามัสอยู่อะ สงสัยมันต้องการดักคอเราแน่เลย เจอนี่ไฟลุกท่วมเลยครับ โอ้ อันนี้น่าสามดาวอ่ะ ตัวสามดาวเยอะนะแต่เป็นตัวราคาถูกนะครับไม่ได้เป็นตัวราคาแพงก็ ตายง่ายนะฮะ โอเคตอนนี้ไม่มีตัวไฟลุกท่วมแล้วเหลือเหลือแค่เราคนเดียวแล้ว ต้องการรับความจุนะขอเอารับความจุแบ่งให้สักอันหนึ่งสิ โอเคครับผม ในที่สุดก็เหลือสามคนสุดท้ายเลยครับ อืมหามัดโผล่มาจนได้ได้ค่าจ้าเวลสามพอดีเลย โอเคตอนนี้ครบที่เรียบร้อย อืมหงอคงโผล่มาตอนท้ายๆ ไม่มีบทแล้วทางนั้นน่ะ ซื้อครับซื้อ เอาไว้ก่อนนะฮะ ดูค่าพลังหน่อยดีค่าพลังอยู่ที่เท่าไหร่ร้อยสามสิบห้านะครับโคตรเยอะ ตัวนี้ก็ชนะแบบเหลือๆแล้วนะครับ โอ้โห ตัวสามดาวเพียบเลยเว้ย มันมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นวะมีแต่ตัวโตๆทั้งนั้นเลย แถมเลือดก็เยอะอีกต่างหาก ไทเกียวยังไม่ตายใช่ไหมไทเกียวอยู่ไหนวะ โอเคครับผมพลังตายไปแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย วินวินแล้วครับพลังโคตรห่างเลยพลังเราร้อยสามสิบห้า คนอื่นเขายังเก้าสิบอยู่เลยนะ มีตัวอะไรมาเสริมทัพกันอีกไหม ไม่มีนะครับไทเกียวไม่ต้องอัพเวลก็ได้อัพไม่ถึงหรอกไทเกียวอะ ได้แค่สองดาวก็เหลือละ ไปอัพตัวอื่นดีกว่า ล็อกไว้ก่อนนะครับ กดล็อกไว้ก่อน ตอนนี้มีคนใช้แค่หนึ่งตัวนะกดมีแค่เราใช้คนเดียว ส่วนไทเกียวนี่ไทเกียวนี่มีน้อยโคตรน้อยเลย เจอกับอันนี้อีกแล้วแต่เป็นร่างสะท้อนนะฮะ จบไวนะครับจบไวก็ดีเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินถ้ามันมันเดือดไป รอบนี้เราก็ซื้อ ไทเกียวมีคนใช้น้อยครับผมซื้อไปแล้วกัน ยังไม่มีอะไรนะ ตอนนี้พลังเราก็ยังเยอะสุดอยู่ดี อันนี้มาถึงร้อย พลังไอ้นี่ถึงหนึ่งร้อยแล้ว แต่ว่ายังห่างกับเราเยอะอยู่ อันนี้เป็นแค่เฟสฟาร์มนะครับ ไม่มีอะไร ฟาร์มไปก็ได้ไอเทมเฉยๆลูนอกยังไม่มีเวลเลยนะ อะไรวะ <coughs> อันนี้ให้ใครดีวะเนี่ย ให้ คาจาแล้วกันครับ โอเคฮะ refresh ร้านค้ามีอะไร อ่า ลูนอกมาแล้วนะ ไทเกียวก็มา ฮามัสก็มานะครับ คูฟ่าไม่เอาแล้วครับ คูฟ่าเต็มแล้ว สองดาวก็เหลือ ไอเทมฟื้นฟูพื้นชีพนี้ให้ไทเกียวไปแล้วกัน คาจาผมสบายแล้วครับ คาจาอยู่ข้างบนแล้ว ตอนนี้พลังเรามีร้อยห้าสิบสามนะฮะ ตรงนั้นอีกฝ่ายมีแค่หนึ่งร้อยเดียวเท่านั้นเอง จบเกมได้อยู่แล้ว ฝั่งนี้เขามีตัวสามดาวเยอะเหมือนกันนะ แต่เป็นตัวราคาถูกนะครับ พลังโคตรห่างเลย จบไปแล้ว โอเค น่าจะจบในเฟสหน้านี่แหละฮะ พลังห่างกันขนาดนี้ หามาสองดาวมาครับผม เกมจะจบเฟสนี้แล้วงั้นขอ จัดเต็มเลยละกัน กระตัวตะกัด กระตัวตะกัดขาย เอ้ยไม่ใช่ไทเกียวขาย ซื้อกระตัวตะกัดไป อ่ากระตัวตะกัดมีสองดาวนะครับ แล้วตัวนี้พลังเท่าไหร่ดูสิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เอ๊ะ ทำไมมันลดจากเมื่อกี้วะ เมื่อกี้มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไม่ใช่เหรอ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ถึงจะ damage แรงจากมีอาแต่มีอาโดน stun อยู่นะครับ มีอาโดนไทเกียวจับ stun อยู่ อืม ฝั่งเรามีตายไปตัวหนึ่งนะฮะ เกมน่าจะไม่จบ ภายในเกมนี้ปะเนี่ย โอเค ลบยี่สิบหกพอดีเลยนะครับผม
Flower withers.
เรียบร้อยครับ กดไปแค่สามคนคุมพลังเท่านั้นเอง สามคุมพลังก็เรือๆฮะ ชนะต่อเนื่องห้าแมตช์ซะด้วย ยังอยู่ Epic สามอยู่เลยนะครับ อาจจะไม่เดือดเท่าแมตช์ที่อยู่ rank สูงๆแต่มันก็ เอามาใช้เป็น trick ในการสอนเพื่อนๆได้อยู่เหมือนกันนะครับ เกมจบไวนะฮะ ยี่สิบหก นาทีก็มาตรฐาน skill สามก็จบไปแล้วนะครับ เหลือแค่ skill หนึ่งนะฮะ skill หนึ่งนี่เข้าใจยาก มันเข้าใจไม่ยากนะ ฮีโร่ตัวนี้เล่นง่ายนะครับ ไอ้บัสนี่เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ เอาไปหัดเล่นก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ แค่ช่วยเราหาของเท่านั้นเองนะครับ หน้าที่ของเขาก็แค่การฟาร์มนะฮะ ไม่ได้สร้าง damage อะไรกับคู่ต่อสู้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ support ฮีโร่ฝั่งเรานะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำ skill ผู้บัญชาการกดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองก็จบเกมแล้ว อาจจะไม่ได้เดือดเท่า rank สูงๆนะครับ เพราะว่ามันเพิ่ง re season มาใหม่เนี่ย มาเล่นแมตช์แรกก็ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอก เนี่ยแมตช์แรกเลยเนี่ยอัตราชนะยังทุกอย่างยังศูนย์ศูนย์อยู่เลยนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่น Tharz กันใหม่นะครับ เพราะว่าไอ้คลิปที่แล้วเนี่ยที่ลงไปมันกระชับเกินบางคนไม่เข้าใจเลยนะครับ แล้วก็มันไอแมตช์นั้นมันน่าจะเป็น bot เยอะด้วยแหละ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ มันเพราะว่ามันเพิ่งจะมาเริ่ม season ใหม่มันมี bot อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเล่นไปถึง rank สูงๆก่อนแล้วกันนะ ให้ rank สูงกว่านี้นะครับ แล้วค่อยมา ทำคลิปให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะครับผม หรือใครจะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโหมดนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปตอบกันอีกทีนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับ